การพูด ก็เป็นวาจาที่ พระองค์บอกว่า เป็นวาจาไม่มีโทษวิญญูชนไม่ติเตียน นะ กล่าวแล้วควรแก่การกาละนะรู้จักกาละที่สมควร ควรแก่การตามเป็นจริงนะคือตามสัตย์จริง กล่าวอย่างอ่อนหวานกล่าวด้วยประโยชน์กล่าวด้วยเมตตา นี่คือ คำพูดที่ประกอบด้วยองค์ห้า ซึ่งถ้าใครเนี่ย ทำคำพูดของตัวเองให้อยู่ในกรอบ5ประการเนี่ยจะเป็นคำพูดที่ วิญญูชนผู้รู้ใดๆเนี่ยจะติเตียนไม่ได้ นะเพราะนั้นเราก็ลองฝึกดูว่า จะพูดยังไงให้ควรแก่การนะพูดตามเป็นจริง พูดอ่อนหวานพูดประกอบด้วยประโยชน์พูดด้วยเมตตาอย่างนี้นะ ดูลักษณะการพูดของ พระศาสดา พระองค์จะพูดแต่เรื่องจริงเรื่องแท้และประกอบด้วยประโยชน์ นั้นพระองค์บอกวาจาใดไม่จริงไม่แท้ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์เนี่ย นะ ไม่เป็นที่รักที่พึงใจผู้อื่นผู้เจ้าไม่กล่าว นะ จริงแท้ แต่ไม่มีประโยชน์ นะ ไม่เป็นที่พอใจของผู้อื่นก็ไม่พูดเหมือนกัน ถึงแม้จะเป็นเรื่องจริงเรื่องแท้นะแต่ถ้าไม่มีประโยชน์และคนฟังก็ไม่ได้พอใจ ก็จะไม่พูด เรื่องจริงเรื่องแท้ประกอบด้วยประโยชน์ แต่คนไม่พอใจที่จะฟัง นะ พระองค์บอกว่า พระองค์จะเลือกกาละเพื่อกล่าววาจานั้น จะพยายามหาจังหวะที่จะกล่าววาจานั้น นะเพราะมันเป็นเรื่องจริงเรื่องแท้และมีประโยชน์ นะ นั้นบางทีโยมจะ ไปแนะนำธรรมะ ให้กับ ผู้ใหญ่ นะให้กับพ่อแม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงเรื่องแท้แล้วก็มีประโยชน์ด้วย ทำยังไงบางทีพ่อแม่ไม่ชอบไม่อยากฟัง นะ ก็ต้องหาจังหวะหากาละดูนะ <coughs> เรื่องไม่จริงไม่แท้ไม่ประกอบด้วยประโยชน์แต่เป็นที่รักที่พึงใจผู้อื่น ไม่จริงไม่แท้ไม่มีประโยชน์ด้วย แต่ถ้าคนฟังฟังแล้วพอใจ เช่นอะไรเช่นบางทีเรื่องของคำพูดเพ้อเจ้อ สนุกสนานเฮฮานะไร้สาระ คนฟังพอใจแต่ไม่ใช่เรื่องจริงไม่ใช่เรื่องแท้และไม่มีประโยชน์ ผู้เจ้าจะไม่พูดหลุดจากปาก นะ เรื่องจริงเรื่องแท้ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ นะ อันจริงอันแท้แต่ไม่มีประโยชน์เป็นเรื่องจริงนะ เรื่องแท้ ไม่มีประโยชน์ แต่คนฟังพอใจ ก็ไม่พูดอีกเหมือนกัน เพราะมันไม่มีประโยชน์ นั้นจะมีหลายเรื่องที่ พระศาสดาบอกมันเป็นเรื่องจริงที่ผู้เจ้าเนี่ยรู้อีกเยอะแยะมากมายเลย แต่มันไม่มีประโยชน์ต่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพานผู้เจ้าจะหยุดพูดไม่พูด เรื่องเหล่านั้น นั้นถ้าผู้เจ้าพูดมา เรื่องจริงเรื่องแท้ที่ไม่มีประโยชน์ แล้วพวกเราชอบ เช่นที่สุดของโลกเป็นยังไงนะจักรวาลเป็นยังไงรายละเอียดโอ้บอกเยอะแยะเลย หนึ่งเล่มใหญ่ โยมก็ไปนั่งอ่านเรื่องจริงเรื่องแท้ที่มันไม่มีประโยชน์ตกเย็นตาย นะอ้าวเกิดมาฟรีเลย นะ อดรู้อริยสัจสี่ตายเปล่าใช่ไหม นั้นพระเจ้าจะกันไว้เลย อะไรที่ไม่เกี่ยวกับ ประโยชน์ต่อมรรคผลนิพพานเนี่ยไม่พูดไว้เลย นะ เราจะได้ไม่หลงไปนั่งอ่านไง ใช่ไหม หรือมานั่งฟังคำของศาสดาที่จริงแท้แต่ไม่มีประโยชน์เลย นะเพราะนั้นพระเจ้าจะ คัดสรรคำพูดเนี่ยละเอียดมาก วาจาใดอันจริงอันแท้ประกอบด้วยประโยชน์ จริงแท้ มีประโยชน์ เป็นที่รักที่พึงใจของผู้อื่นด้วย จริงแท้นะมีประโยชน์ด้วยนะ คนฟังพอใจด้วยนะ พระองค์บอกพระองค์จะเลือกกาละเพื่อกล่าววาจานั้นไม่ได้กล่าวเลยนะ พยายามเลือกกาละอีกเหมือนกัน เพราะบางที คนนี้ชอบคนอื่นไม่ชอบมีนะ หรือว่าเอ๊ะถ้ารออีกนิดนึงจะมีคนอีก500มาฟังพูดทีเดียวเกิดประโยชน์เยอะแยะ นะ รอจังหวะดีกว่านะ มันก็ มีความละเอียด ในการพูดมากนะของพระศาสดาจะพิจารณาอย่างรอบคอบ และดูที่พระองค์จะต้องพูดให้คำของพระองค์เนี่ยไม่มีการขัดแย้งกัน และคำพูดจะต้องเป็นอากาลิโก และคำพูดจะต้องไม่พลาดโดยกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูด โยมดูซิว่าผู้เจ้าจะพูดครั้งหนึ่งเนี่ยผู้เจ้าพิจารณากี่เงื่อนไข นะโอ้โหเยอะมากนะ นั่นนี่คือระดับสัพพัญญู และเราสาวกก็แก๊กแก๊กนี้เนี่ยนะ พิจารณาครบเงื่อนไขตามนี้หรือเปล่า หมดสิทธิ์เลยนะ เป็นไปไม่ได้เลยที่ว่า สาวกจะพูดอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยนะ มันจะได้ครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์อย่างพระศาสดานะพุทธเจ้าจึงบอกว่า ให้ฟังแต่คำตถาคต นะอย่าไปฟัง สาวกภาสิตนะสาวกภาสิตา การบัญญัติใหม่ของสาวกนะให้ฟังตถาคตภาสิตานะ เพราะหน้าที่ตถาคตคือผู้บัญญัติ หน้าที่สาวกคือผู้ฟังคำบัญญัติไม่ใช่ผู้บัญญัตินะสาวกหมายถึงผู้ฟังคำที่ศาสดาเขาบัญญัติ นะ นั้นให้รู้หน้าที่ของเราเราคือสาวกคือฟังคำสอน ปฏิบัติให้ดีเดินตามให้ตรง นะ ถึงที่หมายให้ได้นั่นคือพอแล้ว นะ นั้นเราไม่ได้สร้างบารมีมาเป็น อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็ <coughs> แค่ฟังคำบัญญัติแล้วก็ เดินตามให้ดี แค่ฟังคำบัญญัติเนี่ยไปนั่งอ่านยังบ่นยากเลย ใช่ไหม เราจะบัญญัติเองใช่ไหม แค่อ่านตามนะ ยังบอกโอ้อ่านไม่รู้เรื่องยากนะเนี่ย ยังต้องพยายามบอกว่าเอ้ยง่ายๆก็มีอ่านเท่าที่รู้เรื่องไปก่อนอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็เรื่องเกี่ยวกับวาจา เราไม่ได้เรียนมาจากโรงเรียนเดียวกันเนี่ย ทั้งพระทั้งฆราวาสก็ไม่ได้จบมาจากโรงเรียนเดียวกัน โรงเรียนพุทธศาสนา 30,000 วัดก็ 30,000 โรงเรียนตอนนี้นะ ทุกคนก็มีโรงเรียนของตัวเองนะ มีความเชื่อตามแบบของตนเอง นี่เราก็คงจะต้องมา ตรวจสอบความเชื่อนั้นๆว่า มันเป็นไปตามที่ พระศาสดาบัญญัติหรือไม่ อาตมาก็เคยมีความเชื่อมาก่อนนั้นเป็นอย่างหนึ่ง นะ พอมาศึกษาคำพระศาสดาก็ อ้าวมันเป็นอีกอย่างหนึ่งบางเรื่องก็ ตรงอย่างเดิมบางเรื่องก็ไม่ตรงก็ เปลี่ยนตัวเองก็นึกว่าคนอื่นจะเปลี่ยนง่ายอย่างเราเปลี่ยนยากเหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไรก็บอกไป นะเพื่อให้คนที่เปลี่ยนได้เขาเปลี่ยนเพื่อให้คนที่เขา อยากรู้ความจริงเขาได้รู้นะ เราจำมาตั้งนานว่าคนเปรียบเหมือนบัวสี่เหล่าอ้าวไปเจอบัวสามเหล่าอีกแล้วนะ นั่นเราก็ แล้วมันข้อมูลจริงมันอยู่ตรงไหนก็เลย ค่อยๆเข้าไปหาอ๋อมันต้อง เข้ากลับเข้าไปที่พุทธวจนะนะ เราก็จะต้องไม่มี พยายามไม่พูดเองนะโดยใช้ คำพูดพระศาสดาทั้งหมดเพราะนั้นการ บรรยายธรรมของเราจะ ไม่เหมือนกับแต่ก่อนแต่ก่อนเราก็จะบรรยายธรรม ตามแบบที่ครูอาจารย์สอนมาคือให้พูดเองนะ พระ ทุกวันนี้ก็เหมือนกับพูดเองเพราะถูกสอนมาให้พูดเอง เหมือนเรา เรียนวิชาทางโลกนะเราต้อง รู้จักคิดเองประดิษฐ์อะไรเอง อธิบายเองพูดเอง นั่นคือศาสตร์ทางโลกเพราะยังไม่มีใครที่เป็นสัพพัญญูเก่งที่สุด นะในศาสตร์นั้นๆที่ยืนยันแน่นอนว่าจบแล้วศาสตร์นี้จบแล้ว นะสิ้นสุดแค่นี้ แต่พุทธศาสตร์เนี่ยมีคนยืนยันว่าจบแล้วแค่นี้ แล้วก็ยืนยันตัวเองว่าเป็นสัพพัญญูคนเดียวในโลกรู้ทุกเรื่อง พุทธศาสนาจึงเป็นความรู้ที่ บัญญัติอะไรใหม่ไม่ได้ครอบคลุมหมดแล้วครบถ้วนสมบูรณ์ ใช้หลักการทางโลกไม่ได้เลยว่าเดี๋ยวสาวกไปคิดเรื่องนี้ได้ใหม่รู้เรื่องนั้นเรื่องนั้นเรื่องนี้ใหม่อีกอะไรอย่างเนี้ยไม่มีนะพอพระเจ้าเนี่ยรู้หมดแล้ว และบัญญัติออกมาหมดแล้ว ครบถ้วนแล้วสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วพระองค์ก็ยืนยันด้วยตัวพระองค์เอง นะ ก็เลย จริงๆแล้วมันเป็นการง่ายของสาวกที่แค่เดินตามอ่ะมันง่ายที่สุดแล้ว นะ นั้นถ้าเรามีความเชื่อมั่นในพระศาสดา ก็ทำตามพระศาสดาไปเรื่อยๆนะ เช็คดูสักนิดหนึ่งว่าการบัญญัติของพระยุคใหม่หรือว่าคนยุคใหม่ มันเป็นมาตรฐานไหม และมันขัดกับที่พระศาสดาห้ามไว้ไหมเนี่ยอย่างนี้เนี่ย วันนี้มีแผ่นพับเวอร์ชั่นใหม่มาแจกให้ ทำย่อส่วนลงเหลือเท่ากับหนังสือนะ ก็ในนี้จะบอกความสามารถของพระศาสดา พระองค์กำหนดสมาธิทุกครั้ง นี่ศาสดาต้องคุยความเก่งของตัวเองด้วยนะ เพื่อให้สาวกรู้ว่าเอ้ยตถาคตนะเซียนนะอย่า เธอแค่สาวกผู้ฟังนะไม่ได้สร้างบารมีมาเป็นผู้เจ้า ตถาคตเก่งยังไง บอกกับอคิเวสนะกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียว ใครทำตรงนี้ได้บ้างใช่ไหม คำผู้เจ้าสอนรับกันไม่ขัดแย้งกันทั้งชีวิตไหนใครทำได้บ้างสารีบุตรโมคคัลลานะทำได้ไหมไม่ได้นะ คำผู้เจ้าเป็นอากาลิโกไหนใครทำได้บ้าง ถ้าใครคิดว่าทำได้งั้นบัญญัติได้เลยนะถ้าใครคิดว่าเก่งเท่าผู้เจ้าตรงนี้นะ เพราะนั้น เรา มีคุณสมบัติเท่าศาสดาไหมนะไม่เท่าเลยโยมนะ นั้นลองศึกษาคำศาสดาไปเรื่อยๆนะ สาวกยุคนี้บัญญัติอะไรขึ้นมาก็ไม่ได้ครอบคลุมไง เวลาโยมจะหาข้อมูลอะไรก็ตามเนี่ยโยมไปหาจากอาจารย์นั้นอาจารย์นี้ได้ไหมไม่ได้ วิธีระงับอธิกรณ์เรื่องราวทำยังไงก็หาไม่ได้ต้องกลับไปที่พุทธวจนะว่าพระองค์เคยตรัสไว้อย่างไร นะ นั้นความสมบูรณ์บริบูรณ์ในคำสอนเนี่ยศาสดาเท่านั้นผู้เดียวเนาะ ถ้าเราใช้ หลักการพระศาสดาทั้งหมดเนี่ยนะมันก็จะไม่มีปัญหาอะไร ก็คือ พระองค์ก็ให้สงฆ์เป็นใหญ่ละแต่ไม่ได้ให้สงฆ์คณะใดคณะหนึ่งเลยนะ
ใช่เจ้าค่ะ
ไม่มีว่าคณะสงฆ์วัดนี้เป็นใหญ่วัดนั้นเป็นใหญ่ไม่ใช่ ขนาดได้ว่า ฟังคำ คณะสงฆ์ผู้หูสูตรอาวาสใดอาวาสหนึ่งมาแล้วก็อย่ารับรองอย่าคัดค้าน ไม่ได้ให้อำนาจสงฆ์วัดใดวัดหนึ่งเลยหรือคณะใดคณะหนึ่งอย่างเนี้ย เพราะนั้นเอาธรรมวินัยที่ศาสดาบัญญัติไว้เป็นหลักใหญ่สุด อยู่ที่พระเนี่ยปลูกฝังอะไรฆราวาสใส่ข้อมูลผิดให้ฆราวาสหรือใส่ข้อมูลที่ถูกต้อง นะเป็นเพราะพระไม่สนใจคำตถาคตอย่างผู้เจ้าตรัสเอาไว้ ว่าในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตเนี่ยจะมีภิกษุไม่สนใจคำตถาคตใช่ไหม ไปชื่นชม สาวกภาสิทธิ สาวกภาสิตา คำที่สาวกบัญญัติกันขึ้นใหม่เนี่ยนี่คือปัญหาความเสื่อมความอันตรธานของคำของตถาคตโดยตรงเลย นะแต่เรามองไม่ออก พระสูตรนี้ก็ไม่มีใครเอามาบอกเรา
อืม
เราศึกษาคำสาวกมาเกือบ20 ปีเราไม่เคยได้ยินว่าสาวกคนใดพูดเรื่องพระสูตรกลองศึกของกษัตริย์ทัศรหะ
ใช่
กลองอนากาไม่เคยพูด ไม่เคยพูดว่าความสามารถของผู้เจ้าเราเนี่ยในเชิงการพูดมีอะไรบ้าง ไม่เคยพูดเลยว่าผู้เจ้าบอกให้ฟังแต่คำตถาคตนะ เนี่ยเราไม่มีการสอนพระสูตรนี้ขึ้นมานะ เวลาอาตมาไปเจอจึงเป็นที่ตื่นตาตื่นใจว่าเฮ้ยโอ้ยผู้เจ้าพูดอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย นะโอ้มันคนละเรื่องกับที่เราถูกสอนมา เราถูกสอนให้พูดเองบัญญัติเองเฮ้ยมันสวนทางกับผู้เจ้านะ นั้นเราก็ต้อง ลุกขึ้นมาประกาศคำสอน ของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ประกาศคำสอนอาจารย์คึกฤทธิ์ใช่ไหมประกาศให้เขารู้ว่าเฮ้ย ไอ้ข้อมูลที่คุณถืออยู่เนี่ยนะมันมีอะไรในนี้บ้างเนี่ยแล้วคุณไปอ่านซะสิใช่ไหมนั่งถือกันอยู่ทำไมไม่รู้จักอ่านใช่ไหม ถือกันอยู่เหมือนกันนะศึกษาอยู่เหมือนกันแต่ดันไปศึกษาคำแต่งขึ้นใหม่ที่อยู่ในนี้ ไม่ศึกษาพุทธวจนะอีกเนี่ยหนีคำพุทธเจ้ากันหมดเลยเห็นนะ นี่คือปัญหาของ คณะสงฆ์ยุคนี้นะ และยุคก่อนๆอีกพอสมควรเหมือนกันนะทำยังไงล่ะนะไม่จำเป็นจะต้องมาฟังคำอาตมาเข้าไปหาเองเลยเข้าไปนั่งอ่านเองนะให้มันหายสงสัยอย่างเนี้ยนะนั้นอาตมาถึงว่า เราต้องแจกข้อมูลนะจึงทำข้อมูลเนี่ยด้วยความโชคดีของเราเนี่ยทำลงในพวกอุปกรณ์พวกนี้ได้ ไปพรึบเดียวทั่วโลกเลย นั้นทุกคนณวันนี้มีข้อมูลเท่ากันอยู่ในมือ โยมไม่ต้องกลัวเลยว่า เถระองค์นั้นองค์นี้จะมีข้อมูลมากกว่าไม่ อยู่ในมือฉันหมดแล้วใช่ไหมส่งตรงถึงทุกคนเลยนะด้วยระบบของ Android กับ Apple นะเพราะฉะนั้นทุกคนมีข้อมูลเท่ากันไม่มีใครเก่งกว่าใครแล้วโยมอยู่ที่ใครเนี่ยเข้าไปสั่งสมสุตตะมากไหม นะ ใครสั่งสมสุตตะได้มากละเอียดละออมาก ก็จะมีความถูกต้องมาก เข้าใจในคำพระตถาคตมากขึ้น นะทรงจำได้คล่องปากขึ้นใจไหมนะเชื่อมโยงพระสูตรได้ไหมละเอียดละออไหม นะเพราะคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้ง นะที่เราอ่านอีก10เที่ยว20เที่ยวเพิ่งมาเจอโอ้ประเด็นนี้เอ้าประเด็นนี้ประเด็นนี้มันลึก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  เรายิ่งศึกษาคำตถาคตเราจะเข้าใจเลย และโยมจะวางคำคนอื่นหมดเลย หมดค่าทันทีเลยนะความรู้สึกนี้จะเกิดขึ้นเองเมื่อโยมศึกษาคำศาสดาของเราเองนั่นแหละที่โยมกราบทุกคืนแต่ไม่เคยอ่านเลยสักตัวใช่ไหมอ่านแต่คำสาวกอย่างเนี้ย เนี่ยปรับนิสัยใหม่ ปรับทัศนคติใหม่ปรับ วางอาจารย์เราออกเอาพระพุทธเจ้านั่งแทนเลยปั้งเข้าไป แล้วก็อ่านคำพระพุทธเจ้า นะ
ใช้ธรรมวินัยที่พระองค์ตรัสไว้เป็นศาสดาต่อไป พระสูตรนี้ก็คือที่ตรัสไว้กับพระอานนท์ว่าอานนท์ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่าพวกเรามีพระศาสดาล่วงลับไปแล้วศาสดาของพวกเราไม่มีอานนท์เธออย่าคิดอย่างนั้นธรรมก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงไว้ดีแล้ว จักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายต่อไปโดยกาลล่วงไปแห่งเรา พระสูตรนี้คือกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ นะ กรอบพวกนี้หรือตัวเลข1 2 3 4 5 6พวกนี้มีในพระสูตรทั้งนั้น เป็นพุทธวจนะ นะ ดังนั้นตรงนี้ต้องตั้งไว้เป็นหลักเป็นประธานก่อน คือยึดถือคำพระพุทธเจ้า เหตุผลในการยึดถือคำพระเจ้าเพราะอะไรเพราะพระเจ้าท่านตรัสไว้เอง เหตุผลในพระสูตรที่หนึ่งที่พระองค์ให้สนใจเฉพาะคำของท่านเท่านั้นพระองค์ตรัสว่าสุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่จะเป็นคำร้อยกองประเภทกาบกลอนเมฆสอนสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนนี่คือพระสูตรที่หนึ่ง นะขึ้นอาตมาก็พูดให้โยมฟังก่อน ใช่ไหม พระสูตรที่สอง พระเจ้าบอกว่าในอนาคตจะมีภิกษุที่ไม่สนใจคำของตถาคต <coughs> นะ ไม่สนใจฟังคำพระตถาคต ที่เปรียบด้วยกลองศึกนะ อันนี้พระองค์ก็จะพูดนัยยะตรงกันข้ามว่าเรากลับไปสนใจคำที่คนแต่งขึ้นใหม่หรือคำของสาวก นะจะเป็นเหตุเสื่อมของคำของพระตถาคต ซึ่งเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ่งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะเรื่องสุญญตาจักมีได้ด้วยกันอย่างนี้ เปรียบเหมือนกองศึกของกษัตริย์พวกทัสสลหะชื่ออนากะนั้นมีอยู่กลองนี้เมื่อตีไปตีไปนะในที่สุดกลองก็แตกกลองแตกก็เอาเนื้อไม้ใหม่ทำเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปในรอยแตกนั้น ตีไปอีกกลองก็แตกอีกก็เอาเนื้อไม้ใหม่ทำเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปอีกทำอย่างนี้ทุกคราวไปในที่สุดเนื้อไม้เดิมของตัวกลองก็หมดสิ้นไปเหลืออยู่แต่เพียงเนื้อไม้ใหม่เท่านั้นฉันใดก็ฉันนั้นนี่เป็นความอันตรธานของคำพระตถาคต ซึ่งเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ่งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะเรื่องสุญญตาจะมีได้ด้วยการอย่างนี้ นะ พระสูตรที่สามที่เราต้องเอามาใช้ก็คือ <coughs> พุทธเจ้าบอกว่าบริษัทมีสองพวกพวกหนึ่ง สอบสวนทบทวนวินิจฉัยในคำของคนอื่นคำของสาวกอีกพวกหนึ่งเนี่ยวินิจฉัยเฉพาะในคำของพระตถาคตคือพวกปฏิปุจฉาวินีตาปริสาโนอุกาจิตวินีตา นี่ก็มีพระสูตรอีกเหมือนกัน นะเพราะนั้นบริษัทที่ผู้เจ้าต้องการ ให้เป็นก็คือบริษัทที่สองนะพวกที่เลิศ ปฏิปุจฉาวินีตาใช้เพราะเฉพาะตถาคตภาษิต นะ เพราะนั้นเราบอกว่าเราใช้เฉพาะคำพระตถาคตไม่ใช่ความเห็นอาตมาความเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า ท่านมีความเห็นอย่างไรก็จึงเอาพระสูตรมาให้เราทราบว่า เห็นอย่างนี้จริงหรือเปล่าเพราะนั้นอาตมาไม่ใช่ ต้นคิดตรงนี้พระพุทธเจ้าเป็นต้นคิดนะก็ต้องให้ทราบตรงนี้ก่อนด้วยพระสูตรต่างๆที่ยกมานี้ พระสูตรที่สี่เรื่องอปริหานิธรรมข้อที่สามพระองค์บอกว่าอย่าบัญญัติเพิ่มและอย่าตัดทอนในสิ่งที่พระตถาคตบัญญัติไว้ หลักธรรมที่เป็นไปเพื่อความเจริญไม่เสื่อม นะในข้อที่หนึ่ง <coughs> เช่นว่าหมั่นประชุมกันหนึ่งนิดประชุมกันให้มากพออยู่เพียงใดความเจริญก็เป็นสิ่งที่พวกเธอทั้งหลายหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้นนะ มีกิจสงฆ์ทำให้ทำพร้อมกันให้เลิกให้เลิกพร้อมกันให้พร้อมเพรียงกัน นะเข้าประชุมพร้อมเพรียงกันเลิกประชุม ถ้าทำอย่างนี้อยู่ความเจริญก็หวังได้ตลอดไม่เสื่อมนะเคารพในผู้อาวุโสมีใจจดจ่อเสนาสนะป่าอย่างนี้นะไม่รู้อำนาจแก่ความอยากนะหรือว่าตั้งจิตไว้ว่าทำไฉนหนอเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์อันมีศีลเป็นที่รักยังไม่มาขอให้มาที่มาแล้วขอให้อยู่เป็นสุขนะ ธรรมะต่างๆเหล่านี้เป็นไปเพื่อความเจริญไม่เสื่อมหนึ่งในนั้นข้อที่3คืออย่าบัญญัติเพิ่มหรืออย่าตัดทอนในสิ่งที่พระตถาคตบัญญัติเอาไว้ นะ พระสูตรที่5พระเจ้าบอกเลยว่าพระองค์สามารถกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้ผิดพลาดเลย นะ และพระองค์บอกว่าพระองค์ทรงบัญญัติด้วยความระมัดระวังแสดงธรรมด้วยความระมัดระวังไม่หละหลวมดุจราชสีห์ตะครุบเหยื่อ นะตะครุบทีเดียวต้องไม่ให้พลาด นะ ด้วยความไม่ต้องการให้เสียเหลี่ยมราชสีห์แต่พระองค์บอกว่าเพราะว่าพระองค์เนี่ยมีความเคารพในธรรม จึงต้องแสดงธรรมไม่ให้พลาด นะ พระสูตรที่6 พระเจ้าบอกว่านับแต่ราตรีที่พระองค์ตรัสรู้ถึงปรินิพพานคำของพระองค์สอดรับกันไม่ขัดแย้งกันเลย พระสูตรที่7พระเจ้าบอกว่า สาวกถึงแม้เธอจะเป็นพระอรหันต์ ที่เลิศทางปัญญาเธอก็เป็นเพียงมัคคานุภาผู้เดินตาม ที่พระเจ้าตรัสถามพระสาวก ว่าความเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะกับความเป็นสาวกเนี่ยต่างกันอย่างไร สาวกให้พระเจ้าตอบพระเจ้าก็บอกว่า พระตถาคตเนี่ยเป็นมัคคัญญูรู้มรรคก่อนเป็นมัคควิทูรู้แจ้งในมรรคเป็นมัคคโกวิโทเป็นผู้ฉลาดในมรรคส่วนสาวกทั้งหลายในการนี้เป็นเพียงมัคคานุภาถึงแม้เธอจะเป็นพระอรหันต์ที่เลิศทางปัญญาก็ตาม นะ เพราะนั้นก็ทำให้เราทราบว่า สาวกทั้งหมดต่ำกว่าพระเจ้าลงไปเนี่ยที่ต่ำกว่าพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะหรือจนกระทั่งอรหันตสาวกในยุคนี้ก็ตามเป็นเพียงผู้เดินตาม เดินตามที่พระเจ้าบอกสอนเท่านั้นเอาแผนที่ไป เดินตามดีเดินตามเก่งถึงที่หมายเป็นพระอรหันต์จบแล้ว นะ อย่าไปแต่งแผนที่เองนะเราเดินไปแล้วเอ๊ะ น่าจะเลี้ยวขวาหน่อยเติมแผนที่ตรงนี้นิดนึง องค์ที่สองมาผมว่าเติมเลี้ยวซ้ายหน่อยคงจะดี องค์ที่สามมาเติมนิดองค์ที่สี่มาเติมหน่อย100 องค์เติมไป100เส้นทาง องค์ที่200เดินตามหลงเลย สรุปแล้วไอ้ปลายทางมันจะไปยังไงเนี่ย ต่างคนต่างมีความเห็นปัญหาคือตรงนี้ พระเจ้าจึงบอกไงย้อนไปกับที่พระสูตรก่อนนั้นอย่าเพิ่มอย่าเติมอย่าตัดคำของพระองค์แผนที่ท่านทำไว้ดีแล้วนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเดินตรงตามทางของพระองค์จบแล้วแค่นี้เข้าใจไหม ถ้าเปรียบเหมือนแผนที่จะ ชัดเจน โยมแต้มไปหน่อยนึงอีกคนแต้มหน่อยอีกคนแต้มหน่อย หวังดีทั้งนั้นน่ะหวังดีหมดเลย แต่ไม่รู้ขีดจำกัดตัวเองในความเป็นสาวกเพราะอะไรไม่ศึกษา แค่นั้นเอง หรือว่าเชื่อมั่นในความเป็นสาวกเกินไปเช่นลูกศิษย์เชื่อมั่นในครูบาอาจารย์เกินไป คิดว่าครูบาอาจารย์ต้องพูดไม่พลาดเพราะไม่เคยศึกษาพุทธวจนะเลยว่าคนที่พูดไม่พลาดมีองค์เดียวคือสัมมาสัมพุทธะ
วันนี้ก็คงจะสมควรแก่เวลานะ ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนนะที่ได้มา สั่งสมสุตตะในคำของตถาคตนะ ได้มากระทำการปฏิปุจฉาวินีตาปริสาโนอุกาจิตวินีตาคือการใช้แต่คำของตถาคต ไม่ได้ใช้คำของสาวกหรือคำที่แต่งขึ้นใหม่ซึ่งพระศาสดาให้ชื่อพวกเราว่าเป็นพวกปฏิปุจฉาวินีตาปริสาโนอุกาจิตวินีตาซึ่งพระองค์จัดเป็นบริษัทที่เลิศ ก็ขอให้เหตุปัจจัยตรงนี้ที่พวกเราได้สั่งสมมาจงเป็นเหตุปัจจัยให้พวกเราเป็นผู้ฉลาดในคำของตถาคตเป็นผู้รู้แจ้งในคำของตถาคต ที่สุดขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ